ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ อยู่กับผม TheWAgamer และตอนนี้อยู่กับเกม Case animatronics ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้ว เราต้องไปเปิด เอ้ยไม่ใช่ เราเข้าห้องเบนได้แล้วนะ จากความเดิมตอนที่แล้ว และ quest ใหม่มันให้เราไปเปิดประตูที่มีไฟสีแดง ซึ่งประตูที่มีไฟสีแดงนั้นก็อยู่ที่ B6 ซึ่งแต่ละทางนั้นบอกเลยว่า โอ้แหมทักทายกันได้เชี่ยมาก โอเค แต่ปัญหาคือตอนนี้แบตแท็บเล็ตกูจะหมด ฉะนั้นชาร์จแบตดี เฮ้ย มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เสียงตึ้งๆมึงมามากเลย ขออนุญาตเปิดเสียงนะคนดูเสียงส้นตีนมันใหญ่มากเลยคนดู ตอนเช้าเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะ โอเค อันนี้รอแท็บเล็ตชาร์จแบตนะแท็บเล็ตครับเวลาพูดอาจจะลนๆนะคนดู โอเค ทางโล่ง อ้าว มันเข้าห้อง เฮ้ย ไอสัตว์ห้องเราไม่ใช่เหรอ เข้าวะ ห้องเราเปล่าวะคนดู มันเข้าห้อง เข้าห้องเนี่ย มันเข้าห้องประตูนี้ ไม่ใช่ห้องเรามั้ง เอาห้องเรานี่หว่า เอาหายไปแล้ว เอาไปอยู่ห้องนี้แทน แดกแบตมาก โอเค เราจะออกไปดูมันนะคนดู ได้เวลาลุกดิบแทรกซึม เอาปิดไฟทำเหี้ยเหรอชมการเดินมึงช้ามากแบบ ไอสัตว์เข้าตู้ก่อนเหี้ย แม่งเดินสวนมาแน่เลย เฮ้ย โหดอะไรวะ ค่อยอ่านแป๊บนึง ไปไหนวะ เฮ้ยมันไปไหนวะ ไอ้เหี้ยแมวอยู่บนล็อกเกอร์ ไอ้แมวอยู่ข้างบนหัวกู อยู่ห้องไหนวะ เอาละเฮ้ยเสียงมันคานแบบมันมากเลย คานแบบกรึกกรึกมันมากเลย มึงลงมาห้องกูป่ะเนี่ย เฮ้ย เสียงเดินกลับมาละ โอ้มันไปห้องนี้ โอ้เฮียใครจะไปเห็นวะ เอาไปไหนวะ ไปไหนอีกวะเสียงเงียบแล้ว ต้องเปิดตู้ อารอน เข้าตู้เร็ว ค่อยๆไปอย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวตายกลางค่า เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวตายกลางที่ กูพูดเชี่ยอะไรเนี่ย อ้าวมึงอยู่ห้องนี้เหรอ กูวิ่งมาหามึงอะเนี่ย นั่นแหละน้องลงไป นั่นแหละ พอกูจะวิ่งสวนขึ้นไปยังไงล่ะไอ้น้อง มันคือแผน ไปเร็วไอ้หนุ่มตู้ตรงนั้นช่วยนายได้ เข้าเร็ว เลื่อน เรียบร้อยไอ้น้อง ตอนนี้กูอยู่นี่แล้วไอ้เหี้ยนั้นต้องวิ่งตามมาแน่ๆเลย เอาไม่เดี๋ยว วิ่งเลยมันไม่ใช่เหรอเนี่ย อ๋อห้องมันอยู่ข้างหน้าเราเลยนี่หว่า เฮ้ยมึงวิ่งเอง อ๋อเกมเดินเอง เดี๋ยวเข้าตู้ก่อน เหมือนเกมจะหลอน ฮะ เอาแล้วผีหายเสียงผีเงียบไปเลย เมื่อกี้แม่งเกมหลอนเดินเอง ทางลงนะไม่ลงละ ปิดกันปิดกัน เดี๋ยวเราต้องรอฟังเสียงมันนะ วันนี้กูต้องผ่านไอสัตว์กูต้องเปิดประตูสีแดงให้ได้ เอาโอ้มันรู้ไอ้เหี้ยโอ้โหอ๋อ เดินเข้ามาห้องกูเลยนะไอ้สัตว์ กูเปิดไฟไม่กลัวไอ้เหี้ย เข้ามาเลยน้อง เดี๋ยวกูจะเซตยอมมึงเองไอ้สัตว์ มึงรู้ไหมว่าเดินมาเงี้ยเขาจ้องจะเล่นคุณเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่านะมึงอย่าเปิดตู้นะ แล้วไฟฉายกูเปิดไม่ติดแล้วด้วย อย่า ไฟฉายกูเป็นเหี้ยเนี่ย เอ้ย เปิดไฟฉายในตู้ได้นะเว้ย แล้วแบตกูจะหมดแล้วด้วย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไปอยู่ข้างบนเอาก็วิ่งออกไปเลย วิ่งไปเลย ห้องนี้ ประตูที่มีไฟสีแดง จำไว้ไอ้น้อง สวย
What do you want me to remember? You said that I took everything from you. My first call, I remember it. A complete failure, even for a rookie like me who had just graduated from the academy.
อ้าวไอ้จับติดของคุย
Scott DJ.
ส กอตติ
His wife and child were killed, and Scott ended up in intensive care. Why did he refuse to speak with me? Is it because I didn't catch the killer? This is silly. He only made it worse.
อ๋อ
Either way, he clearly blames me for what happened.
ยังไม่ จบ
Oh, damn cat, not now!
อ๋อมาว่ามันน่ะ จะเป็นตำรวจ ไอ้เชี่ยมึง ลงมาทำแปะ คือมันว่าพระเอกอะมันเป็นไอ้นี่ตำรวจสายใหม่ตอนนั้นเป็นตำรวจสายใหม่แล้วทีนี้ มันจะมีไอ้สัตว์เอ้ย
Well, get out of here already!
ช่วงชิงมาให้ได้ คืออะไรวะ ไปยังล่ะ เสียงมันยังเดินเนี่ย โอเค
Still alive, Bishop?
ยังมีชีวิตอยู่ไหมบิชอป
Bravo!
เก่งจริง
You are a good mouse for my cat.
แกน่าจะเป็นเหยื่ออันโอชาของสมุนของฉัน มัน ต้องชอบเล่นกับแกแน่
I like playing with you. There is a card in a safe behind you.
ๆ มีคีย์การ์ดในตู้เซฟ ด้านหลังแกสำหรับเปิดห้อง สอบสวน
It's the key card to the interrogation room.
เหรอ เหยื่อของฉัน
Mouse deserves a little piece of cheese.
สมควรได้รับรางวัล แกเอาชีวิตไปได้ จนถึงตี 3แล้วก็
Do try to stay alive until 3 o'clock in the morning.
เอากุญแจนี่ไปเลย ง่ายๆเฮียกูแอบอยู่ ใต้ตู้อย่างนั้นแหละ
If you make it, you'll get the key.
โอเคได้เลยเหรอ
To survive in this hell until 3 a.m.? Fucking son of a bitch.
ระยำ เหี้ยระยะระยะระยำ
Holy crap.
สวยดีสัตว์
Oh, great.
โอ้เชิดโอ้
He turned off the ventilation?
ไม่ใช่ตรงนี้ดอยเซอร์
I really need to find a way to reset the ventilation system at the control room.
คนมัน เหงา
This sick bastard obviously wants me to suffer. I must hold on until 3 a.m. I need that key!
โอเคตี 3เข้าใจแล้ว ระหว่างนี้ก็กูก็เล่นไฟฉายรอแล้วกันนะ แท็บเล็ตแบตจะหมดไอ้สัสโยเอ้ยไอ้เหี้ยแมวมึงคานอะไรอยู่บนหัวกูเต็มเลยเสียงมันปึ้งปึ้งปึ้ง ไปดูไปได้แล้วตี 3ยังวะ อันนี้เคมบอกว่า อ๋อ เฮ้ย มันปิดระบบระบายอากาศเรานี่หว่าเนี่ย หายใจไม่ออก อะไรแจ้งเตือนอย่างไรเนี่ย RV โอเค ตี 3ยังวะตี 3แล้วมั้ง ตี 3แล้วมั้ง ไอสัตว์ยังไม่ตี 3ไอเชี่ย เข้าตู้รอ
I must hold on until 3 a.m. I need that key.
กูรู้แล้วมึงต้องรอตี 3ไอ้เชี่ยไม่ต้องพูดย้ำก็ได้ ไอ้เหี้ยนี่กระคานอย่างเลยแมว รอไปเรื่อยๆ มันคงจะตี 3เร็วจากที่ผมดูแล้วมันก็น่าจะนานแล้วนะงั้นเอาไว้คลิปหน้าดีกว่านะ คือคลิปเนี้ยคือเหมือนว่าเรื่องราวมันจะบอกว่าไอ้พระเอกอ่ะมันเป็นตำรวจสายจบใหม่แล้วทีนี้มันจะมีไอ้คนชื่อสกอตดีเจอ่ะเหมือนโจรมันจะเข้าบ้านมั้งแล้วก็มันก็โทรให้พระเอกไปช่วยแต่พระเอกมันเป็นตำรวจมือใหม่ไง มันก็ยังควบคุมสถานการณ์ใช้อาวุธไม่เป็นไง มันก็เลยทำให้ครอบครัวของไอ้สกอตดีเจถูกฆ่าแล้วมันก็เลยโยนความผิดมาให้พระเอกว่าพระเอกจับครอบครัวไม่ได้มันก็เลย นั่นแหละนะตามนี้นะทำให้กูมาอยู่ที่นี่แล้วก็ตรงนี้ เอาว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ติดตามคลิปใหม่ ไปละ ลนชิบหายเลยไปละ
I must hold on until